ฉะนั้นเองเกษตรกรที่ฉลาดต้องทำผักให้ขาดตลาดเสมอ
อืม
ล้มตลาดไม่ได้หรอก
พอขาดก็ค่อยๆเติมไป
ฉะนั้นเองความพอดีมาเมื่อไหร่ความพอเพียงเกิดขึ้นทันที
อืมใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ ลุงไกเป็นคนแบบนั้นแหละ
อืม
คือปลูกแล้วบางทีให้อยาก
อ๋อปลูกให้อยากแล้วก็จากไป
ปลูกให้อยากแล้วจากไปแล้วอีกสักปีสองปีเก็บไว้เนาะแล้วปลูกใหม่
อ่าฮะ
ไม่ใช่เล่นแบบ
อ๋อ มันจะเบื่อใช่ไหมคะ อืม
เราสร้างความแตกต่างในวิธีการ
อืม
อยู่ๆเอาหัวบีดมาลงแล้วก็หายไป อยู่ๆโป๊ยเล้งไม่เคยปลูกเอาโป๊ยเล้งมาลงเหมือนกับว่า เรามีอาวุธอยู่อะ
อืม
ใช้อาวุธให้เป็น
ค่อยๆปล่อยออกไปครับ
อืม
นะแหมเนาะ มันดี
<chuckles> มันดี <chuckles>
มันโอ้โหทำการเกษตรมันแต่บางอย่างนั้น การเล่นนั้นบางครั้งเราก็ต้องยอมรับความจริงๆเราไม่ได้เมโมไว้ เหมือนเอามีดที่มันเป็นสนิมมาลับใหม่
อืม อืม
เอากระหล่ำหัวใจเนี่ยลุงไกปลูกประมาณ7 ปีนี่หยุดไป2 ปีแล้ว เผลอๆปีหน้าปลูก
อืม
ฮะ คนเรามาตื่นเต้น
อืม
นะครับบางคนนี่ไม่เคยเห็นผักเลย
อืม
แต่เราก็ไม่อยากให้เห็นนะเดี๋ยวกินแล้วเบื่อ
อืม
นานๆโผล่มาทีโอ้ขายดีคุณ
นานๆทีครับ
มันดีมันดี
<chuckles> อืมแล้วก่อนหน้านี้คือเวลาจะลงทุนเนี้ยมันจะต้องมีขาดทุนมีอะไรอย่างนี้ลุงไก่ทำยังไงคะ
โอเค คำว่านักสู้คำว่าใจ
อืม คือใจสู้
เขาบอกใส่อะไรไม่เท่าใส่ใจครับ
อืม
หนึ่งผมเองเนี่ยการที่เราบอกว่าณวันนี้เองโอเค คนที่เริ่มก่อนก็สูญเสียหมด แต่เราก็ต้องปล่อยวางให้เป็น
อืม
ใจเนี่ยสั่งสมองให้คิด คิด แล้วปัญญามันเกิด แล้วก็พยายามทดลองหาอะไรไปเรื่อยแล้วก็เป็นทุนทางปัญญา
อืม
แล้วสั่งมือขาทำ
อืม
แล้วถามว่ามันเป็นอาชีพไหม ถ้าคุณดูผิวเผินคุณไปทำคุณอาจจะร่วงก็ได้มองดูแล้วมันง่ายอ่ะแต่พอเอาเข้าจริงๆมันไม่ง่ายอ่ะ เพราะเรียนผูกเรียนแก้คุณเรียนผูกเรียนแก้เรียนผูกเรียนแก้เรียนกันอยู่งั้นมันเรียนไม่จบหรอก เรียนไม่จบ
ใช่ค่ะ
คำว่าการเกษตรไม่มีจบคนเก่งไม่มีฮะ คนเก่งเจ๊งไปเยอะแล้ว
แก้ได้แล้วก็ต้องผูกอีก <chuckles>
<laughs> ฮะคนไม่เก่งต้องอยู่ฮะคนเก่งอะเจ๊ง
อยู่ที่คนขยันครับ
อืม
นะนี่ของพวกนี้ไม่ธรรมดานะของพวกนี้ไม่ธรรมดาเพราะว่า
อืม
มันไปตามธรรมชาติเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนหมด